สวัสดีครับ FC เพชรยนต์ทุกท่านนะครับผมโอ๊ตเพชรยนต์นะครับคนดีคนเดิมกลับมาเจอกันอีกแล้วนะวันนี้ก็ยืนอยู่กันที่โกดัง 3 ของเพชรยนต์นั่นเองนะครับโกดังเก็บรถนะครับแล้ววันนี้ก็จะมารีวิวรถเข้าใหม่นะครับเป็นรถกระบะนะฮะอันนี้ก็บอกเลยว่าเป็นรถบ้านมานะครับคันนี้จะเป็น D-Max นะครับ 2.5Z ปี 12 นะเป็นตัว 4 ประตู Highlander นั่นเองนะครับเกียร์ธรรมดานะราคาเบาๆนะสำหรับคันนี้ก็เปิดราคาอยู่ประมาณ 425,000 บาทนะครับก็คือเจ้าของเดิมเขาแต่งซิ่งมาเรียบร้อยเลยคันนี้นะครับสีบรอนซ์เงินเกียร์ธรรมดานะครับใครที่แบบว่าชอบรถสไตล์เนี้ยนะครับหารถสไตล์แบบนี้ราคาเบาๆนะครับอย่างคันนี้ 400,000 กว่าไม่ถึง 500,000 มันจะผ่อนอยู่ประมาณสัก 8-9 พันนะครับรถปี 12 สภาพดีไม่มีชนแน่นอนนะครับเราคัดรถเข้ามานะครับแต่ว่ารถนี้ต้องเก็บงานอยู่แล้วแหละนะฮะก็สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะผมขึ้นเบอร์ให้แล้ว3เบอร์นะครับด้านล่างเลยโอเคเดี๋ยวมาดูรายละเอียดตัวรถดีกว่านะครับว่าคันนี้สภาพรถเป็นยังไงนะครับเป็นรถเพิ่งเข้ามายังไม่ได้ล้างแน่นอน1โคมนี่เหลืองมาเลยนะครับแต่มั่นใจได้เลยว่าเป็นโคมเดิมแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราต้องไปขัดได้ไฟเป็นโปรเจคเตอร์นะครับกระจังหน้าเดิมไฟตัดหมอกนะครับมีมาให้พร้อมนะครับตรงนี้ก็โลโก้อีซูซุสีแดงนะครับสายซิ่งต้องเป็นสีแดงอยู่แล้วนะเนี่ยไฟตัดหมอกนะครับโอเคนะสีบรอนซ์เงินนี่คันนี้ได้ล้อแม็กขอบ20เลยนะครับแม็กขอบ20นะซีรีส์ยางอันนี้จะเป็น265 50 R20 นะครับได้ยางรู้สึกว่าเป็นยางปีใหม่ด้วยนะยางปี21สัปดาห์ที่11ปี2021นะครับคันนี้นะคันนี้เป็นยางอะไรเอ่ย Neo Terra นะครับน่าจะเป็นตัวรุ่น Sport X แหละอันเนี้ยนะครับหน้ายางกว้างนะครับ265 50 R20 นะครับใครชอบสายนี้ไม่ควรพลาดเลยคันนี้นะครับแล้วก็พวกรายละเอียดต่างๆเนี่ยเราต้องไปเก็บอยู่แล้วนะครับเราต้องไปเก็บอยู่แล้วนะคันนี้เจ้าของเดิมบอกเลยว่าไปแต่งรายละเอียดมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันแต่รถเดิมนะครับอย่างแผงประตูด้านในคันนี้ก็เดิมนะครับไม่ได้มีการเจาะหรือทำอะไรนะคันนี้แล้วก็คอนโซลดำมีจอแอร์ก็เป็นแบบอนาล็อกเป็น manual นั่นเองบิดๆหมุนๆนะครับเกียร์ธรรมดาคันนี้ได้เกียร์ธรรมดา5 speed นะครับแล้วก็เบาะเนี่ยเขาก็หุ้มหนังแดงนะดำแดงนะครับนี่เขาไปหุ้มมานะนี่มันมีเบาะเดิมอยู่นะครับแล้วก็พวกรายละเอียดต่างๆเพดานก็เดี๋ยวเราต้องไปทำสปาแหละรถเนี้ยมันยังไม่ได้ทำสปานะครับอันนี้มาให้ดูรีวิวพวกสภาพโครงสร้างของตัวรถก่อนนะ นี่ ใครชอบแบบว่า เครื่องเสียงกระหึ่มกระหึ่มนี่มีจัดให้นะครับ จัดให้นี่เลยเจ้าของเดิมทำมาให้แล้วนะครับลำโพง นะครับจัด มาให้แล้วแต่นี่คือมันเปิดไม่ได้นะเหมือนเขาน่าจะ ไม่ได้ต่อไว้นะครับอยากให้ฟังเสียงเหมือนกันนะฮะ แต่เบาะเนี่ยก็คือ ดำแดงก็สปอร์ตแล้วนะครับมีเครื่องเสียงให้อีกอันนี้ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะไม่ต้องไป ทำเพิ่มเลย นะครับ พวกรายละเอียดตัวรถนะครับ กระจกบานหลังมีแหลกนะครับไฟเบรกดวง3ก็มีมาให้ครบ นะ ส่วนตัวแชสซี อันนี้เขาติดบังโคลนมานะครับ เขาติดบังโคลนมาเนี่ยเดี๋ยวผมขอดูช่วงล่างหน่อย ช่วงล่างคันนี้ก็เดิมนะ ช่วงล่างเดิม เรายังไม่ได้ล้าง นะครับอันนี้คือสภาพเดิมๆเลยช่วงล่าง โอเค เดี๋ยวดูด้านท้ายนะครับด้านท้ายไฟท้ายนี่ก็เดิม ไฟท้ายเดิม ทั้งสองด้านเลยนะครับ เนี่ยฝาท้ายเดิม นะครับแต่พวกตัวหนังสือเนี่ยไม่เดิม นะเดี๋ยวเราต้องไปปรับ เก็บรายละเอียดพวกนี้แน่นอนอยู่แล้วนะฮะกันชนอันนี้ก็คือเดิม มีกล้องด้วย มีกล้อง ส่วนรายละเอียดฝาท้ายนะครับ ก็เดิมๆนะอันนี้คือเดิมเลยแหละ ไม่มีสนิมนะ ไม่มีสนิม รถไม่มีชนนะครับ ตัวโครงสร้างด้านท้ายรถนะครับทั้งสองด้านเลยอันนี้ด้านขวาแล้วก็ด้านซ้ายก็ รายละเอียดเดิมๆนะครับเม็ดอาร์คตะเข็บอะไรพวกนี้หัวน็อตเดิมนะครับ นะรถเพิ่งเข้ารถบ้านนะครับ รายละเอียดตัวแม็กกับตัวยางเนี่ยก็คือสเปคเดียวกัน นะ ลูกค้าอาจจะงงอ้าวไม่ใช่สเปคเดียวกันแล้วมันจะวิ่งกันยังไงล่ะนั่นแหละสินะครับ พวกรายละเอียดนะครับโครงสร้างเหลี่ยมบอดี้ต่างๆนะครับเดิมเนี่ยอย่างหัวน็อตตัวยึด ประตูอะไรพวกนี้นะครับเดิมไม่มีไขนะครับพวกชนหนักเนี่ยไม่มี นะฮะเพราะว่าก่อนรับเข้ามาเนี่ยเขาเช็คแล้ว นะครับ นี่ นะ 425,000 นะเนี่ยดูเลยนะหัวน็อตนะครับ หัวน็อตรายละเอียดต่างๆนะครับ โครงสร้างเดิมนะสติ๊กเกอร์ ยังติดอยู่เลยจากโรงงานนะครับ ขออนุญาตสตาร์ทเครื่องหน่อย เดี๋ยวให้ดูเลขไมล์หน่อยนะครับ เลขไมล์คันนี้ ไมล์ 276,944 กิโลเมตรนะครับอันนี้คือไมล์เดิมนะไมล์ 200,000 กว่าเลยนะครับ ก็ถ้าถามว่าไมล์เยอะไหมก็ถือว่าเยอะนะครับแต่ว่าถ้าวิ่งมาขนาดนี้ก็แสดงว่าเครื่องยนต์ก็มีการดูแลมาตลอดนะครับไม่งั้นไม่วิ่งมาถึงขนาดนี้ นะ แล้วก็ตัวกล้องเดี๋ยวขอเช็คตัวกล้องหน่อย รายละเอียดตัวกล้อง เราปิดอยู่เหรอวิทยุ กล้องเนี่ยเราคงต้องไปแก้ไขกล้องแล้วกล้องมองหลังใช้ไม่ได้ นะแต่จอเนี่ยใช้ได้อยู่นะครับแต่จะต้องมีแก้เนี่ยจอเนี่ยเห็นไหม นะรถตั้งแต่ปี 2012 นะฮะคันนี้เดี๋ยวเราต้องปรับสภาพครับมันจะกลับมาสวยกว่านี้แน่นอนบอกเลยคันนี้ เราปรับสภาพให้แน่นอนนะเราไม่ปล่อยเป็นสภาพนี้ นะ โอเค เดี๋ยวไปดูรายละเอียดตัว ห้องเครื่องกันดีกว่า สำหรับคันนี้จะเป็นยังไงนะฮะรถเพิ่งเข้ามาเมื่อวานนะครับ ให้ฟังเสียงเครื่องยนต์ก่อนนะครับเป็นเครื่องยนต์ DDI นะครับ DDI VGS Turbo นะครับ 2.5 ลิตรนะสำหรับคันนี้นะเป็นเครื่องยนต์ 2.5 นะครับเครื่องยนต์ดีเซล นะครับ นี่คือเสียงเครื่องยนต์ของเขาเลยนะประมาณนี้นะแล้วก็พวกตัวโครงสร้างนะครับ รายละเอียดต่างๆนะครับคือรถไม่มีชนเข้ามานะ คานเดิมคานหน้าเดิมเพจนะครับแผ่นเพจ เดิมนะครับแผ่นเพจเดิม นะ นี่รายละเอียดตามนี้นะครับเดิมๆนะครับหมายถึงตัวคานนะเดิมๆนะ ฝากระโปรงนี่ก็คือ part เดิมของเขานะ นะรายละเอียดก็คือฝากระโปรงเนี่ยเป็น part เดิมแหละนะครับแต่เขาอาจจะมีการถอดการอะไรอาจจะมีการบำรุงของเขาอ่ะนะแต่ว่ามันไม่ได้มีชนเข้ามานะครับรายละเอียดพวกรูน็อตเหลี่ยมน็อตอะไรพวกนี้ก็ยังเดิมๆนะ โอเคเนี่ย รายละเอียดจากโรงงานนะครับตัว label ยังติดอยู่ครบนะครับ ก็ ประมาณนี้นะสำหรับรถเข้าใหม่คันนี้นะ D-Max 2.5Z Cab 4 Highlander ปี 12 นะฮะ ไม่ 200,000 กิโลนะ 270,000 นะครับราคาก็ 425,000 บาทนะครับผ่อนก็อยู่ประมาณสัก 9,000 8,000 ถึง 9,000 นะครับก็ใครที่สนใจชอบรถสไตล์นี้สเปคแบบนี้ราคาไม่แรงนะครับเอาไว้ใช้งานหรือไปซิ่งอะไรเงี้ยก็แล้วแต่นะครับ ติดต่อเข้ามาได้นะครับคันนี้รถเพิ่งเข้ามานะหรือจะมาดูรถคันจริงก็ได้นะรถคันนี้อยู่ที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่นะครับเราเปิดทุกวันนะครับเรามี2สาขานะฝั่งซอย68กับซอย95นะเรามีแค่2สาขาเท่านั้นเปิดตั้งแต่9โมงจนถึง6โมงเย็นนะครับทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์เลยนะครับติดต่อเข้ามาได้ถ้าอยากจะเข้ามาดูรถนะครับแล้วก็ก่อนจากกันนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อดันยอด Subscribe ให้ถึง 80,000 Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานของทางทีมงานเพชรยนต์นะครับผมแล้วก็สำหรับคันนี้นะครับก็จบเพียงเท่านี้นะใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็สำหรับคลิปหน้านะครับผมจะมาอัปเดตรถเข้าใหม่รุ่นใดยี่ห้อใดนั้นห้ามพลาดนะครับวันนี้ผมขอตัวลาสวัสดี FC ทุกท่านไปก่อนและเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ